ดีคร
ดีครั บ
บ พวกเราเป็นนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง Monster Next Door
พี่เขาบุกโลกของผม
พี่เขาบุกโลกของผม
ครับผม
แนะนำตัวหน่อยค่ะแต่ละคน
ผมชื่อบิ๊กครับ รับบทเป็นพี่ก๊อตครับ หนุ่ม extrovert ข้างห้องของน้องเดียว
สวัสดีครับผมปางนะครับรับบทเป็นเดียวครับหนุ่ม introvert ที่โดน monster บุกครับ
อืม
สวัสดีครับเขตนะครับรับบทเป็นว่านครับผมก็เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกับ เบียร์แล้วก็ก๊อตครับผมเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะออกตัวแทนเพื่อนเลยเป็นตัวจี๊ดเป็นตัวจี๊ด
เป็นคนที่วุ่นวายเป็นตัวจี๊ด
อ่าใช่ถูกต้อง
เออ สวัสดีครับผมชื่อโอเล่นะครับในเรื่องก็รับบทเป็นเบียร์ครับผมเป็นเพื่อนที่แสนดีของทุกคนในกลุ่มครับ แล้วก็เป็นเพื่อนที่แสนน่ารักของ ว่าน
อื
เนาะ
เฮ้ย
ใช่
ม
ใช่ ครับ
character ของแต่ละคนเนี่ยค่ะต่างจากตัวเรายังไงบ้าง
คำถามคุณคุณไหม
เอ้
เฮ้ย
ยไม่คุณ
เสียงคำถามว่าคุณ
<laughs> character ของพี่ก๊อตครับก็จะต่างจากบิ๊กตรง แค่ตัวเดียวครับ MBTI แค่ตัวเดียวก็คือตัว F เปลี่ยนเป็นตัว T ก็เลยจะใช้เหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์ใช่ครับนอกนั้นก็เหมือนเลยครับชอบกิจกรรมชอบเจอผู้คนชอบ
อ่า
ทำอะไรใหม่ๆครับ
ของปาก็ต่างกันพอสมควรครับเพราะว่าตัวจริงแล้วเป็น extrovert แต่ว่าในเรื่องรับบทเป็น introvert ครับ
อืม
ก็ของเขตนะครับ ก็ ต่างนิดนึงในเรื่องของการเข้าสังคมครับเพราะว่าตัวว่านนี่จะเป็นคนที่เข้าสังคมเก่งมากสามารถที่จะรู้จักกับคนที่แบบว่าเพิ่งเคยเจอได้เลยแล้วก็รู้สึกว่าสนิทเลยแต่ถ้าเป็นตัวเขตใช่ไหมครับก็จะรู้สึกว่าต้องใช้เวลาหน่อยเพื่อที่จะแบบ
เสน่ห์
สนิทใช่ครับ
สนิทใช่ ของตัวเบียร์กับตัวเล่นะครับก็จะไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ครับแต่จะต่างกันตัวท้ายมากกว่าซึ่งตัวเบียร์เนี่ยเขาจะเป็น ENFJ ส่วนตัวเล่อะจะเป็น ENFP ครับในการใช้ชีวิตของตัวเล่ก็ค่อนข้างที่จะ slow life ในการสามารถปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้แต่ตัวเบียร์เนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมี กรอบในการใช้ชีวิตมากกว่าครับ
อืม
อืมแล้วเรามีการทำการบ้านกับตัวละครยังไงบ้างคะ
อืม
ของปาก็ได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับ mindset ของ introvert เพื่อให้ตัวเองเนี่ยมี mindset ใกล้เคียงกับเดียวมากที่สุดใช่ครับ
อืม ถ้าอย่างของบิ๊กจะเป็นสวมบทไปเลยครับแบบเพราะว่าด้วย character มันใกล้อยู่แล้วด้วยเลยลองอ่านจากบทแล้วเนี่ยพี่ก๊อตเขาก็จะ friendly มากๆคุยมากๆก็เลยลองสวมบทแล้วก็ในชีวิตประจำวันเนี่ยลองคุยกับคนแปลกหน้าดู
เออ
แบบไปคุยกับยามไปคุยกับป้าขายกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยลองว่าเออถ้าทำแบบพี่ก๊อตจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยสวมไปเลยครับแล้วก็ผสมความเป็นตัวเราเข้าไปครับ
อันนี้เชื่อเพราะว่าพี่เริ่มแยกไม่ออกแล้วว่าไหนบิ๊กไหนก๊อต
<laughs> ใช่ไหม
พี่เริ่มแยกไม่ออกแล้วพี่สับสนแล้ว
แล้วมันติดมาด้วยพี่ ผมติดก๊อตมาอยู่ในบิ๊กแล้วตอนนี้
เฮ้ย
<laughs> จริง
เอออย่าว่าแต่เราติดเลยพี่ก็ติด
<laughs> ถือว่าสำเร็จ
เออเก่งมากเก่งมา
ก็อย่างของเขตนะครับก็มีการทำกันบ้านก็คือเขตเองอะจะอยู่กับเพื่อนแล้วก็คือจะแบบใส่ความที่แบบว่ากระดีกระดามากขึ้นในตอนที่แบบอยู่กับเพื่อนลองดูว่าแบบต้องล้นอะเพราะว่าเป็นว่านแล้วมันต้องล้นหมายถึง
Energy มันเยอะ
เต็มเต็ม
มันต้องมากกว่าที่เป็นตอนอยู่กับเพื่อนในชีวิตจริง
อื
ใช่ก็เลยรู้สึกว่านั่นแหละเป็นสิ่งที่ต้องฝึก
ม
ต้องเพิ่มเข้าไป
ใช่
ของ ตัวเลขกับตัวเบียร์ก็ค่อนข้างเหมือนกันอย่างที่พี่ก๊อตเลยไม่ค่อยต่างอะไรกันมากแล้วก็เอาเหมือนเราได้ทำการอ่านบทแล้วก็เอามา relate กับความเป็นตัวเองแล้วก็ใส่เขาเรียกว่าไงนะ ความเป็นความพอดีในแต่ละอย่างเข้าไปเพื่อที่จะให้ตัวบทมันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับ
ลองช่วยเล่าหน่อยค่ะว่าสำหรับแฟนๆที่ยังไม่เคยดูซีรีส์เราอะว่าแบบซีรีส์เรามันเป็นยังไง
อ่า
ซีรีส์เราเป็นซีรีส์ที่ดูง่ายครับ ดูได้ทุกเพศทุกวัยเนาะแล้วก็มีครบรสเป็นซีรีส์น่ารักอบอุ่นดูแล้วเนี่ยชุ่มชวยหัวใจอย่างแน่นอน
อืม
ยิ้มตาม
ก็ ยิ้ม
ใช่
ยิ้มตามซีรีส์ยิ้ม
ตาม
ใช่
ตาม
คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรนี่คืออ่านจากคอมเมนต์คนดูมาเลยนะครับเขาบอกว่าดูแล้วรู้สึกว่าฮีลใจมากแบบว่าเป็น
อืม
นี่แหละซีรีส์ที่ตามหา relate กับตัวเองแล้วด้วย MBTI แล้วด้วยเนี่ยเราก็ยังมีรอยยิ้มน่ารักน่ารักของนักแสดงของเนื้อเรื่องให้ประทับใจตลอดทั้งเรื่องเนี่ยดูง่าย
ใช่ ใช่ แล้วก็ผมว่านะสิ่งที่เป็นจุดเด่นของซีรีส์เราอะก็คือเรื่อง MBTI ใช่ไหมเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่รู้จัก
อืม
MBTI แล้วพอมาดูซีรีส์เรื่องนี้ใช่ปะก็จะเห็นว่าแบบว่า แต่ละตัวละครอ่ะจะมี MBTI ของแต่ละคนบอกขึ้นอยู่แล้วเป็นแบบ keyword อยู่ข้างหัวแล้วบางคนก็อาจจะรู้ว่าแบบอ้าวเราเป็นแบบนี้นี่
บนหัวเลย
MBTI เราก็คือแบบนี้นี่ใช
เราจะเห็นว่าเฮ้ยนั่น character เรานี่หว่านั่น character เรานี่หว่าเออ
่ ใช่ใช่ใช่
อ่ะเรื่องราวของซีรีส์เราจริงๆแล้วมันเป็นยังไง
ซีรีส์เราครับจะเล่าผ่านมุมมองของเดียวนะครับหนุ่ม introvert คนนี้ที่อยู่ดีก็มีรุ่นพี่ข้างห้องเนี่ย บุกเข้ามาแล้วบุกเข้ามาไม่ใช่บุกเข้ามาปกตินะบุกเข้ามาเสียงดังมากมาพร้อมกับเพื่อน
ยกขโยง
มาพร้อมกับกลองแล้วก็กิจกรรมต่างๆที่มีเสียงดังแล้วก็ทำให้แบบ โลกที่อันสงบสุขของเดียวเนี่ยเริ่มมีเสียงมากขึ้น
อืม
เริ่มวุ่นวายมากขึ้น
วุ่นวายถึงขั้นไหน
วุ่นวายจนกระทั่งแบบไฟไหม้หอทุกคนต้องวิ่งหนีตายกันวุ่นวายเลยครับจนเราได้รู้ว่าเอ้าไอ้ที่เราเสียงดังเสียงดังเนี่ยข้างห้องมีคนอยู่นะเพราะว่าเขาเงียบมากเราเพิ่งรู้เราก็เลยไปขอโทษเขาง้อกันไปง้อกันมาก็เลยความรู้จักกันแล้วก็เกิดเป็นความสัมพันธ์ที่
เกิดจากระเบียง
ใหม่ๆคุยกันที่ระเบียง เกิดจากระเบียงแปลกๆ
เออ <laughs> เออใช่
คุยกันที่ระเบียงทำความรู้จักกันที่ระเบียง
เอาใหม่ เออคุยเออ เออ
ใช่ครับแล้วก็เป็น มันน่ารักมากเลยนะการคุยกันผ่านระเบียงเราไม่เห็นหน้ากันด้วย
อืม
เป็นความสัมพันธ์แบบ
กิมมิกกิมมิก
น่ารักโรแมนติกอย่างนั้นประมาณนั้นครับ
ส่วนใน part ของเราสองคนก็ จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับเพื่อนร่วมแก๊งที่ สนิทสนมกันแต่ มันจะมีเพื่อนคนนึงเนี่ยชอบขี้งอนชอบแต่ใจแล้วก็เราเป็นเพื่อนที่ ชอบตามใจแล้วก็ทำให้เขาสบายใจครับผมเป็นแบบคนข้างๆที่คอยดูแลเขาครับ
แต่เป็นเพื่อน
เป็น safe zone
ก็นั่นแหละ
อ้าวต้องไปรอดูในเรื่องแล้วว่าเป็นเพื่อนหรือเปล่า
<laughs> ใช่ ครับผม
อ่าซีรีส์เดินมาครึ่งทางแล้วเนาะ
ครับ
กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้าง
เฮ้ยน่ารักนะ
โอ้ย
โอเคเลยน
ดีดี
ใช่
ะถือว่าดีเลยแล้วเรานั่งอ่านคอมเมนต์นั่งดูกันตลอดรู้สึกว่ากระแสไปในทางที่บวกครับแล้วก็มีคนเชียร์คนให้กำลังใจเยอะคนชอบเยอะ
ใช่
เหมือนซีรีส์ของพวกเราเนี่ยก็อย่างที่บอกว่ามันค่อนข้าง relate กับชีวิตจริงเหมือนกันหลายๆคนที่เข้ามาเล่นแฮชแท็กที่เราเข้าไปอ่านเนี่ยก็คือเขาบอกอุ้ย
อืม อืม
ตัวละครนี้ MBTI เหมือนกับตัวเขาเลยหรือแบบ
อืม
เอ้ยแบบว่าเหมือนแบบสิ่งที่เราทำในเรื่องเนี่ยก็จะตรงกับสิ่งที่เขาเคยทำเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช
นะ
ครับ
่
relate ได้
เฮ้ยอย่างเรื่องละตอนล่าสุดที่เราดูกันก็คือตอนที่เดียวออกไป present เนี่ยมีคนพูดถึงเยอะนะ
ใช
ใช่เพราะ
อ่
่
ว่าแบบบางคนก็ไม่กล้า
า
present อย่างตัวเขตเองอะบางทีตอนขึ้นปีหนึ่งก็ยังไม่กล้า present อะต่อหน้าคนอะแบบมันเยอะมันเขินอะแล้วแบบรู้สึกว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นแนวทางได้ในการไอเนี่ยเนาะใช้ชีวิต
อืม ในชีวิต
อืม
อืม
มือมันไป <laughs> ขอพูดนะเมื่อกี้มันแบบฮึบฮึบ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับ คือมีคนพูดถึงซีรีส์ที่จับประเด็นของ extrovert introvert MBTI อย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าเขาบอกว่าซีรีส์ของเราเนี้ยจับตรงประเด็นแล้วก็แบบพูดถึงได้ถูกต้องอะไรเงี้ยครับเออ
อ่าฮะ
อืม
ก็เป็นกระแสที่ดีที่ได้รับมา
แล้วก็น้องปาร์คเองก็แสดงความเป็น introvert ที่ออกมาน่ารักมากๆ
ใช่
ใช่หลายๆคนชมเลยว่าอุ๊ยน้องเดียวน่ารักน้องเร็วอย่างนั้นอย่างนี้
ก็คือดูออกเลยว่าอันนี้ extrovert กับ introvert
เออ
ก็ชัดเจน
ใช่
ความต่างที่
ใช่ใช่
ชัดเจน
ชัดเจน
ชัดเจนมาก อ่ะ spoil EP ที่7หน่อย
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
เอาให้ท่านที่เธอ
ใช่
อันนี้
ไปปัก
ต้องเป็นเธอแล้วล่ะ
EP 7
เขานี่จะแม่นสุด
มัน
เพราะฉะนั้นถ้าจะ spoil ให้
เออ
อ่ะ
ไม่หลุด
อ่ะมือมาอย่างดีเลย
EP 7 มีอะไร EP 7มีอะไร
ไม่รู้ไงเลยให้เธอ พอไม่แม่นไงเลยให้เธอ
มีอันนี้สำคัญมากเธอจำได้
มี
เออเธอทำไมเธอจำไม่ได้ล่ะ
อืม อืม
เอาทีมนู้น
สำคัญมาก EP 7
โป๊ะเหรอ
EP 7อุ้ยไม่ spoil ไงให้
เห็นไหมมัน spoil ยาก
ต้อง spoil แล้วแหละ
เออ
EP 7จะ
แมงมุมปะ
อุ้ย
ไม่ใช่แมงมุม EP 7
เอาไม่ใช่เหรอ
หนักกว่านั้น
จะ เขาเรียกไง
เราไปกันยังนะยัง
จะ skinship ที่มากขึ้น
มากขึ้นอ๋อเพราะหลังจาก
อ่า
part ที่แบบขอเป็นแฟนแล้วใช่ไหมจะได้ดูว่าแบบว่า
อ่า
part ที่เป็นแฟนกันกับพี่ก๊อตกับเดียวเนี่ยเป็นยังไงมันจะแบบ
เป็นยังไง
เอ้ยยังไม่ได้เป็นแฟน
เออ เอ้ยไม่พูดดีกว่า
ก็ใช่เหรอ
เห็นไหมมัน spoil ไปแล้วเนี่ย
เออใช่เพราะว่า
ถูกแล้วถูกแล้ว
จบ EP 7 จะมีการ
ถูกแล้ว
เลื่อนสถานะอันยิ่งใหญ่
อ่า
อ่า
เรียกว่า EP 7เป็น EP ที่สำคัญมาก
สุดๆครับ
สุดๆเลื่อนจากคนคุยกลับไปเป็นเพื่อนข้างห้องเหมือนเดิมอ่ะ
เอาเลื่อน
เฮ้ย
อุ้ยถอยเลยเหรอ
ออกเหรอเลื่อนออก
เฮ้ย
ถอยออก เพราะว่าคุกคามเกิน
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
หรือเปล่านะ
เศร้าเป็นดราม่า
เราเล่นอยากรู้ว่าเลื่อนขั้นยังไงก็รอดู EP 7ด้วยนะครับ
ต้องไป
อืม
อ่ะแล้วคู่ของเราสองคนล่ะแบบใน EP ที่7แบบมีอะไร แบบพีคๆกับเขาบ้างไหม
เอ้ยมีอยู่นะมีเปล่า
คือ มันก็ปูปูมาแล้วว่าแบบว่ามันมีคนที่ คิดเยอะ คิดไม่ซื่อ
ฮะ
มันก็ชัดอยู่แล้วปะ
เอ๊ะ
มันก็มีแหละ
ใครก็ดูออก
เออ
แต่เขาเรียกว่าตบมือข้างเดียวไม่ดัง
อะไ
ถูกเปล่า
ก็เห็น
ร
แล้วดังหรือยังแล้วดังหรือยังเออแล้วดังหรือยัง
ตบอยู่ข้างเดียวตลอด
เป็น
ก็บางครั้งครับ <laughs> บางครั้งก็ดังบางครั้งก็แป๊กบ้างอะไรเงี้ย
อืม
เอาเป็นว่ารอติดตามดูดีกว่า
ใช่มันยังเป็นเพื่อน ใช่มันยังเป็นเพื่อน
ใช่เปล่า ทำไมเลิกล่ะ
เขาไม่รู้
ไม่ได้เลิกลัก มันคือความจริง
เออ
ก็นั่นแหละครับทุกคนรอติดตามดูนะครับ
มันก็จะดูงงๆอย่างนี้แหละครับความสัมพันธ์ของสองคนนี้
ใช่ ใช่มันพูดยากไงพอมันเป็นเพื่อนที่ไม่อยากเสียเพื่อนอ่ะ
ใช่
ใช่มันก็เลย ต้องลุ้นอ่ะมันต้องลุ้นอ่ะ
แล้วเสียเพื่อนเพราะว่า
เสียงเพราะว่า
เพราะว่า
เออ
ก็อย่าไปถามสิ
จะชอบ
<laughs> อยากรู้ว่า
เสียเพื่อนเพราะว่าก็ถ้าสมมุติว่าเรา เลื่อนขั้นไปเป็นแฟนใช่ไหม
อืม
ถ้าสมมุติว่ามันไม่โอเคขึ้นมาเราจะกลับกันแบบเป็นเพื่อนกันได้ไง
อ๋อ
มันจะรู้สึก
เลิก
แล้วถ้าไม่เลื่อน
มันจะมันมีนิดนึง
เลยนะไม่โอเค
แล้วถ้าไม่เลื่อนมันก็จะไม่รู้ปะ ทำไมชอบคิดถึงเรื่องอนาคต
ก็เพราะว่าเป็นคนคิดกรานไกล <laughs> เดินนะเจ
เฮีย ดึงบทมาพูดเนี่ยทำไมคุ้นจังเลยวะ
เออคุณเนอะ
<laughs> คุ้นจังเลยวะ
เหมือนไทยเลย
อ่ะ spoil บทไปแล้วเรียบร้อย
ใช่ครับผม
ใช่
อ่ะแล้วทำไมแฟนๆถึงต้องดูซีรีส์ของเราคะ ขออีกรอบแบบย้ำๆเลย
เพราะว่า
อืมเน้นๆหน่อย
เออ
พวกเราหน้าตาดี
ฮะ
อันนั้นคือหนึ่งอันนั้นคือหนึ่ง สอง
เพราะซีรีส์ของเราพูดถึงประเด็นที่ หลายคน อาจจะยังไม่รู้จักแล้วก็หลายคนอินอยู่ประเด็น
อืม
MBTI นะครับแล้วก็
อืม
ซีรีส์ของเราเนี่ยเป็นซีรีส์แบบ ซีรีส์ green flag เนอะซีรีส์แบบ
ใช่
ธงเขียวดูง่ายๆไม่ต้องแบบคิดมากในตอนดูใครที่แบบคิดถึงพระเอกแบบ
ไมโครเวฟ
ไมโครเวฟ
ไมโครเวฟอืม
พระเอกที่เป็นหมา
เฮ้ย
อยู่ในไมโครเวฟสี
เอ้ย
โอ้โห
เขียว
เอ้ย
โอ้โหโคตรกรีน
นี่
โอ้โหกรีนมาก
ใช่
ไมโครเวฟสีเขียวที่กำลังอบหมาอยู่
โอ้โห
นี่เรื่องนี้เลย
อบอุ่นเกิน
อบอุ่นวะ
อบอุ่นมาก
เข้าใจภาพเลย
เห็นเลย
เข้าใจ
เห็นภาพ
เรื่องนี้ต้องที่สุด
ใช่
ใช่แล้ว
แล้วก็หรืออีก
อีกอย่างหนึ่งใช่ไหม
คู่หนึ่งที่แบบว่าเป็นแบบ เป็นเพื่อนกันเป็น friend zone ที่แบบว่าอยากจะข้ามใช
อยากจะข้ามหรือว่าจะ
่ว่าแบบ
ลองดู
มันจะมี
อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะการเข้าหากันยังไงที่แบบว่าอยากจะขยับความสัมพันธ์
ใช่ ก็คือ ถ้าใครดูซีรีส์ของพวกเราเนี่ยแล้วเคยตกในสถานการณ์แบบนั้นหรือกำลังเป็นสถานการณ์อย่างนั้นอยู่ก็ลองดูซีรีส์ของพวกเราว่า คนเนี้ยเขาจะสามารถเข้ากับคนที่ต่างกับเขาได้ไหมหรือคนที่เป็นเพื่อนจะสามารถทำวิธียังไงเพื่อที่จะได้รักษาความเป็นเพื่อนได้แต่ยังมีความรู้สึกดีต่อกันอยู่ก็คือซีรีส์พวกเราเนี่ยรับรองว่าดูก่อนนอนคือหลับฝันดีแน่นอน
อืม อ่าดอกสวย
ใช่
ดอกสวย
<laughs> ทำไมตรงนั้นเรา
แล้วจะติดตามซีรีส์ได้ที่ไหนอะคะ
ฝากด้วยครับ ซีรีส์เรื่อง Monster Next Door พี่เขาบุกโลกของผม
พี่เขาบุกโลกของผม
On air ทุกวันพฤหัสบดีนะครับเวลา2 ทุ่ม
ทุกคนสามารถรับชมซีรีส์พวกเรานะครับ ผ่านทางแอปพลิเคชัน WeTV และ www.wetv.vip นะครับ
แล้วก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะครับสำหรับ member ที่เป็น VIP นะครับสามารถดูล่วงหน้าได้ก่อน 1 ตอนเท่ากับอาทิตย์หนึ่งเนี้ยจะสามารถได้ดู 2
สอง
สองตอนใช
ตอนเลยนะ
ตอน
จ่ริง พวกเรานี่ก็มีกันหมดแล้วเพราะว่าอยากดู
ใช่ ต้องสมัครนะ ต้องสมัครนะ จะได้คุยกันรู้เรื่องนะ
จร
ใช
เรามันิติ
่
ง
ดแฮชแท็กคุยกันหลังซีรีส์ on หรือเรามีมาคุยกันในไลฟ์ได้
ใช่
ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยนะคร
ฝากด้วยครับ
บ